สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับ Homemade Games เกมที่ทุกคนทำเล่นเองได้ จะเล่นที่บ้านกับครอบครัวหรือเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ได้ วันนี้เห็นไหม Buffalo Racing มีโฉมใหม่ วันนี้อยากประเดิม Buffalo Racing โฉมใหม่สักนิดนึง มีการปรับปรุงมาเพื่อความสวยงามมา ดูซิว่ามันอาจจะสนุกขึ้นก็ได้ เชียร์เลย ปึ๊บ เอาเชียร์ก่อนเลยเชียร์ก่อนเลยอันนี้ผิด เชียร์ก่อนเลยจ้า โอเค เชียร์รอบเล็ก เชียร์รอบ ก็คือการเชียร์รอบเล็กเนี่ยเราจะเล่นเป็นรอบสั้นเนาะ โอเค มา ลุย1 3 4 6 4 4 3โอ้โหโอ้ย โอ้โหนั่นมาแล้วมาแล้ว เหลืออีกรอบหนึ่ง5 5 1โอ้อย่าล้ำเส้น เอาล่ะมาดู ใครได้ที่หนึ่งสองตัวนะเบอร์4กับเบอร์6ใครเล่นเบอร์4เบอร์4ก็คือสีแดง สีแดงเอาไปเลย2 บาท แล้วเบอร์6เบอร์6แต่เบอร์6สีเหลืองก็เอาไปเลย2 บาท ส่วนที่โอที่2มี3ตัวเลยที่1ที่3และก็ที่5ไวเบอร์1เบอร์3เบอร์5ไวเบอร์1ได้1 บาท ที่เล่นเบอร์1ที่เล่นเบอร์3สีเขียวได้1 บาท แล้วก็เบอร์5เบอร์5ก็คือ สีน้ำเงิน กับสีเขียว นี่ ได้1 บาท โอเค เคลียร์งานแล้วเรียบร้อย ขอเปลี่ยนได้ไหม ไม่เปลี่ยนดีกว่าเอ๊ะเปลี่ยนไหม เพราะเบอร์2ไม่น่าจะรอดนะ ขอขยับ ไปอยู่ อันนี้3 3เอ้าไปอยู่กับ4 4ไม่เอา4มีแล้วไปอยู่กับ6โอเค2ไม่น่าเล่นแล้วล่ะมา ไปต่อเลย4 2 1 2 1 3 1 6 5 4 1 4มาแล้ว4มาแรงมาก1 4 4โอ้โห เบอร์4เอาไปเลย เบอร์4ก็คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเอาไป2 บาทแล้วก็สีแดงเอาไป2 บาท แล้วก็ ที่2ก็คือเบอร์1เบอร์1ก็คือสีเหลืองสีเหลือง สีเหลือง1 บาท นอกนั้นโดนจ่ายหมด6 6คือเหลือง โดน1 บาทสีแดงโดน1 บาท6ใช่ไหมเบอร์6เบอร์5สีฟ้า1 บาท แล้วก็สีเขียว1 บาทโอ้จ่ายกันกระจุย กระจุยจริงๆวิ่งควายโคลนกระจายเงินกระจุยเบอร์3โดน1 บาท แล้วก็เบอร์2ไม่มีใครเล่นมา โอ้รอบนี้เขาเปลี่ยนไหม เพราะว่าเบอร์4นี่มาแรงมากนะ เบอร์1ก็ไม่แย่แต่เบอร์4เบอร์6ก็ไม่ได้แย่ เบอร์2ลังท้ายเหมือนเดิม เบอร์3เปลี่ยนใจไปอยู่ กับ5เหรอ ไปอยู่กับ6ดีกว่า เอาไม่เอา อันเนี้ย ไปอยู่กับ6มีความเป็นไปได้กว่า4 4 4โอ้โหนี่คือกะเข้าเส้นชัยเลย เข้าแล้วด้วยโอ้โห สุดยอด คือ มาตีนปลายตีนแล้วเมื่อ ตีนต้นมาแหละไม่ใช่ตีนปลาย เอาล่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งรอบ3 6 6ที่หนึ่งก็คือเบอร์4อันนั้นเบอร์4สีฟ้าเอาไป2 บาท สีแดงเอาไป2 บาท แล้วก็ สีอะไรอีกอะ สี6สี6วาดเบอร์6เอาไป1 บาท1 บาทสีเขียว1 บาทสีแดง1 บาทนอกนั้นจ่ายหมด เบอร์1โดนไป1 บาทโอ้ เหมือนไม่ได้อะไรเลย เบอร์3สีเขียวโดนไป1 บาท เบอร์5อะไรนะ เบอร์5โดนไป1 บาทสีฟ้า1 บาท เก็บเรียบเบอร์2ไม่มีใครเล่น โอ้โห เอา ขอเปลี่ยนได้ไหม เบอร์4ไม่ได้ละ ต้องย้าย ไปอยู่กับ6ก็เต็มละ ย้ายไปอยู่กับ1ไหม มันก็มีแค่2ตัว อ่ะมา โอ้โห เย่ เอาแล้ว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  น่ากลัวมากว่า1 1 6โอ้โห อีกหนึ่งรอบ หนึ่งก็ไปแล้ว เย่5แล้วก็3โอ้โหขับเชี่ยวสุดๆเบอร์2ได้1เบอร์2ใครเล่น ดูดิ ไม่ใช่เบอร์2เบอร์1เบอร์1นี่ก็คือ สีเหลืองเอาไป2 บาท สีแดงเอาไป2 บาท โอ้ยแดงรวยนะเนี่ย สีน้ำเงินเอาไป2 บาท อะไรกัน เนี่ยคือที่1ที่2ก็คือเบอร์6เบอร์6โอ้โห สีเขียว1 บาท สีแดง1 บาทสีแดงรวยมาก เปลี่ยนละต้องเปลี่ยนเพราะเบอร์1เข้าไปละ ถ้าเกิดเหลือ ยังเล่นได้อยู่ยังเล่นได้อยู่ โอ้เท6ไปไหม เท6ไม่ได้ เล่นเต็มละ ก็ต้องเป็นเบอร์5ย้ายมาเป็นเบอร์5เบอร์4ไม่เบอร์3ก็ต้องเป็นเบอร์3อ่ะโอเค มา3 6เข้าที่3แล้วก็เบอร์2เบอร์2ขึ้นมา เบอร์2ขึ้นมา เพิ่งตื่น บ่า4เข้าไปแล้ว3 2 เอา2นี่แค่เพิ่งรู้เรื่องเหรอ3กับ2 4 4ไป3กับ5หมดรอบ เมื่อกี้เบอร์นี้5เบอร์6ห้องที่1เบอร์6ออกไปเลย2 บาท เบอร์6 2 บาทสีเขียว2 บาท สีแดง2 บาทสีแดงชนะแน่ๆ ดูโซแล้วเนี่ย อ๋อแล้วก็ ที่สองก็คือเบอร์3เบอร์3ก็คือสีเขียว1 บาทสีฟ้า1 บาท นอกนั้นก็คือเสียหมดเบอร์5เบอร์5จ่ายซะ1 บาทฟ้า1 บาท แดง1 บาท เบอร์2ไม่มีใครเล่น หมด ใช่ไหมเหลือ3ตัวไม่มี แทงเนอร์ ไม่สามารถเชียร์ได้ละ3เข้าที่4 2 3 4 2หรือ2กับ5ตอนนี้ หรือเข้ามาหมดแล้วอะ3 5 2โอ้ยเดินกันช้าจังโอ้โห2นี่มาตีนปลายด้วยวะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว มาโอ้โหตีโค5ไม่ไปขยับคู่กันเอาแล้ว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 2เข้า2ชนะเฉยอะ เบอร์5แพ้เฉย อ่ะโอเค จบรอบมา เคลียร์เงิน คนที่เข้าที่1ก็คือเบอร์4เบอร์4คือสีฟ้าสีฟ้าเอาไปเลย10 บาท เดี๋ยวกันนะ เรียงลงมาเรียงมาเลย เบอร์2ก็คือไอ้ที่2ก็คือเบอร์1เบอร์1ได้ที่2เบอร์3คือที่6เบอร์6ไม่มีใครเล่น ใช่ไหมใช่ที่3คือเบอร์6ไม่มีใครเล่นที่4คือเบอร์3ที่4คือเบอร์3ที่4ก็ไม่มีใครเล่น ที่5คือเบอร์2ที่5คือเบอร์2เฮ้ยตัว ควายตัวที่5ได้ที่2เฮ้ยไม่ใช่ดิ ควายเบอร์2ได้ที่5โอ้ยงงไปหมดแล้ว ว่าสมองกระจุยกระจายไปหมดแล้ว เบอร์สุดท้ายก็คือเบอร์5ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ งง เบอร์2เนี่ยได้ที่5อันนี้ ส่วนที่5เนี่ยได้ที่6อันสุดท้ายเอ๊ โอ้ งง แล้วก็ คนที่แพ้ ก็คนที่เข้าสุดท้ายก็คือเบอร์5เบอร์5วันนี้ได้เงินอ่ะเคลียร์เงินแล้ว สีฟ้า ได้10 บาท สีเหลืองได้5 บาท แล้วก็3 4ไปไหนที่5เสียไป5 บาท โหจนกระจุย นี่เสียไป8 บาทสีแดง 1 2 3 4 5 6 7 8เงินกระจุยจริงๆ แล้วก็ คนที่เข้าที่โหลก็คือ แต่นี้ไหน เบอร์5ได้3 บาท สีเหลืองได้3 บาท โอ้โห เกมพลิกก็คือตาสุดท้ายนี่แหละมานับเงิน 3 3 4 5 3 4 5 5 1 2 3 4 5ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย5 10 15 20 22อันนี้14เอ้ยไม่ใช่9เออ9อ่ะ อันนี้6 1 2 3 4 5ใช่ไหม10 15 20 22โอ้โหเท่ากัน เข้ากัน เกมนี้ก็คือ สีเหลืองกับสีฟ้าเสมอกัน นี่คือ10เนี่ย10 15 22เนี่ย10 15 20 22โอเค อันนี้ก็5 10 15 20 22โอเคเสมอกันสีเหลืองกับสีฟ้า ก็ สนุกสนานมากสนุกสนานขับเคี่ยวแล้วก็ เรียกว่าแบบเหนือชั้นมากเบอร์4อยู่ดีก็วิ่งพุ่งปรูดแล้วเข้าเส้นชัยไป สนุกมากอ่ะ ก่อนจากกันนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Homemade Games เพื่อจะได้สร้างสรรค์เกมใหม่ๆสนุกๆมาให้เล่นกันอีก แล้วพบกันใหม่นะบาย